สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องอิสลามศึกษาแนววิพากษ์นะครับหลังจากที่ ห่างหายกันไปค่อนข้างนานนะครับน่าจะร่วมปีหรือว่าอาจจะปีกว่านะครับรอบนี้ผมก็ คิดว่าจะกลับมาทำใหม่นะครับแล้วก็ ตั้งใจว่าน่าจะ ได้อัพเรื่อยๆนะครับได้ทำคลิปออกมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับแบบแต่ก็อาจจะไม่ได้บ่อยมากนะอาจจะแบบ คงไม่บ่อยกว่าอาทิตย์ละครั้งอันนี้อาจจะ2อาทิตย์ครั้ง3อาทิตย์ครั้งอะไรแบบนี้นะครับแล้วแต่ความสะดวกนะครับแล้วแต่ แรงบันดาลใจด้วยนะครับ ส่วนหนึ่งที่ ได้กลับมาจริงๆตั้งใจจะกลับมาทำใหม่ สักพักแล้วนะครับ3 2 3 4 เดือนที่แล้วนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ทำสักทีนะครับ วันนี้นะครับที่ ได้กลับมาทำใหม่เนี่ยนะครับเนื่องจากส่วนหนึ่งก็ มี ของใหม่มาด้วยนะครับเดี๋ยวจะได้ไปดูกันว่าเป็นของใหม่อะไรนะครับ แต่ว่าก่อนที่ จะไปดูกันนะครับเดี๋ยวผมแจ้งนิดนึงว่า ช่องตอนนี้นะครับที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้ชื่อช่องว่า อิสลามศึกษาแนววิพากษ์นะครับแต่ว่าผมกำลังคิดอยู่ว่า ต่อไปในอนาคตนะครับอาจจะไม่ได้เปลี่ยนทันทีนะครับต่อไปในอนาคตอาจจะ เปลี่ยนชื่อช่องนะครับให้ชัดให้ สั้นขึ้นนะครับแล้วก็ความหมายชัดขึ้นนะครับอาจจะเปลี่ยนเป็นอิสลามวิพากษ์อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวต้องดูอีกทีนะครับตั้งใจว่าจะเปลี่ยนนะครับแต่ว่าเดี๋ยว คงทำอีกสัก 2-3 คลิปอะไรเงี้ยนะครับได้แจ้งกันไว้ล่วงหน้าก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนทีหลังอะไรเงี้ยนะครับที่อยากจะแจ้งไว้ก่อนก็คือว่าเผื่อว่า ต่อไปเนี่ยใครมาหาชื่ออิสลามศึกษาแนววิพากษ์แล้วไม่เจออะไรเงี้ยนะครับลอง search อิสลามวิพากษ์ดูอะไรเงี้ยนะครับจะได้เจอเผื่อว่าในอนาคตเนี่ย เปลี่ยนชื่ออะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าสำหรับใครที่มีบัญชี YouTube นะครับแล้วไม่อยากพลาดอะไรเงี้ยนะครับอยากรบกวนกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามด้วยนะครับติดตามก่อนนะครับแล้วก็ ถ้าสามารถกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้เนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนนะครับคือติดตามเนี่ยมันก็จะเข้าใจว่าก็อาจจะแจ้งบ้างไม่แจ้งบ้างอะไรเงี้ยนะครับโดยเฉพาะแบบคนที่ติดตามหลายๆช่องอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าติดตามด้วยแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเนี่ยนะครับมันก็เหมือนแบบ เหมือนประมาณว่าเป็นรับประกันว่าจะได้แจ้งแน่ๆประมาณนี้นะครับก็ อยากจะฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับคนที่มีบัญชีYouTube นะครับช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ โอเคทีนี้ วันนี้นะครับที่ได้กลับมาเริ่มทำใหม่เนี่ยส่วนหนึ่งเนื่องจากว่าผม ได้หนังสือไปซื้อมานะครับไม่ใช่ได้มาฟรีๆนะไปซื้อหนังสือมาเล่มใหม่เล่มหนึ่งนะใหม่สำหรับผมนะแต่ว่าไอ้เล่มที่ในมือผมเนี่ยนะครับเป็นฉบับพิมพ์ครั้งที่2แล้วนะครับ น่าจะพิมพ์ครั้งที่2นะครับ คืออันนี้นะครับโอเคโชว์สักหน่อย ในจอมันน่าจะ เขาเรียกอะไรกลับหน้ากับซ้ายกับขวานะครับเพราะผมใช้กล้องอันนี้ใช้กล้องหน้านะครับ มันคือหนังสือ ตัฟซีรนะครับ โดยอิบนุกาซีฟนะครับ หนังสือตัฟซีรคืออะไรนะครับคือหนังสืออธิบายอ่ะพูดง่ายๆนะครับอธิบายกุรอานตัฟซีรกุรอานนะครับ ไอ เล่มนี้นะครับ การได้ตัฟซีรมาเนี่ยนะครับดีต่อเรายังไงนะครับดีต่อผมและดีต่อคนที่สนใจวิพากษ์อิสลามวิพากษ์กุรอานยังไงนะครับเพราะว่า ถ้าใครได้ดู ถ้าเคยถกเถียงแลกเปลี่ยนหรือว่าอาจจะเห็นคลิปผมมีคนคอมเมนต์ใต้คลิปผมอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าถกเถียงแลกเปลี่ยนในเพจอะไรเงี้ยนะครับเวลาเราวิจารณ์กุรอานเนี่ยนะครับ ก็เรียกอะไรอะช่องทางออกหนึ่งนะครับเวลาเขาจะเถียงเราก็คือว่าเขาก็จะบอกว่าเอ้ยคุณอ่านกุรอานอย่างเดียวไม่ได้นะครับคุณต้องไปฟังผู้รู้อธิบายคุณจะตีความแบบตรงๆอย่างนั้นไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับเวลากุรอานเขาแปลมาเนี่ยนะครับ เราไปอ่านตัวที่กุรอานไม่ว่าแปลไม่แปลเนี่ยนะครับ เขาก็จะบอกแบบนี้นะครับเขาบอกว่าเนี่ยต้องไปถามผู้รู้นะครับให้ผู้รู้อธิบายอะไรแบบเนี้ยแต่ถึงที่สุดนะ แต่มันก็มีเรื่องตลกนะครับก็คือว่าเขาพยายามบอกว่าเฮ้ยเราเข้าใจเองไม่ได้เราต้องไปถามผู้รู้นะครับแต่ว่า เวลาเขาจะบอกว่าเฮ้ยมันต้องความหมายอย่างนั้นอย่างนี้ เขาก็ไม่ได้ไปถามผู้รู้นะเขาก็อธิบายเองนะครับอันนี้ต้องแปลว่าอย่างนั้นต้องแปลแบบนี้อะไรเงี้ยซึ่ง เขาก็จะเอาส่วนหนึ่งก็ไปเอาความรู้วิทยาศาสตร์เวลาเราเทียบกุรอานใช่ไหมเฮ้ยมันขัดแย้งกับกุรอานยังไงเขาก็จะเอากุรอานเอาวิทยาศาสตร์เป็นตัวตั้งแล้วก็ พยายาม แถนะครับผมเรียกว่าแถแล้วกันนะ ความหมายนะครับให้เข้ากับ วิทยาศาสตร์อะไรประมาณนี้นะครับทีนี้เนี่ย ตัฟซีรนี้การมีตัฟซีรนี้นะครับด้านหนึ่งก็คือว่านี่คือผู้รู้แน่นอนนะคนเขียนตัฟซีรมาแล้วก็ เป็นที่ยอมรับนะครับคือมีคนลงทุนแปลเป็นภาษาไทยเอาง่ายๆนะครับ ก็ไม่ใช่ขี้หมูขี้หมาแน่ๆอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ถ้าใครที่อยู่ในแวดวงอิสลามอะไรเงี้ยนะครับก็คงจะรู้แหละนะครับว่าชื่อของ ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้อะไรเงี้ยนะครับว่ามีความสำคัญยังไงน่าเชื่อถือยังไงอะไรเงี้ยนะครับ เขาถึงแปลกันมานะครับแล้วก็เล่มนี้นะครับไหนๆพูดถึงหนังสือเล่มนี้แล้วนะครับ ผมรบกวน ขอระดมทุนนิดนึงนะครับก็คือว่าคือเล่มนี้ ไอตัฟซีรชุดนี้นะครับมีทั้งหมด15เล่มนะครับผมซื้อมาเล่มหนึ่งละนะครับ ราคาเล่มหนึ่งเนี่ย700 บาทนะครับยังไม่รวมค่าส่งนะครับ เพราะฉะนั้นชุดหนึ่งเนี่ยถ้าซื้อทั้งชุดนะครับมันจะหมื่นกว่าบาท10,500นะครับทั้งชุดนะครับ ก็ สำหรับคนหาเช้ากินค่ำอย่างผมเนี่ยนะครับถ้าซื้อเท่านี้เนี่ยนะครับก็ ลำบากพอสมควรนะครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใคร มีกำลังนะครับจะช่วยกัน support นะครับเป็นทุนสำหรับซื้อไอ้หนังสือชุดนี้คือซื้อแล้วก็เป็นของผมนะอันนี้บอกกันไว้ก่อนนะครับผมซื้อมาก็ให้ผมใช้เนี่ยนะครับก็ผมแจ้งบัญชีธนาคารนิดนึงนะครับธนาคารกรุงเทพนะครับ เลขที่บัญชี085นะครับ027 3384นะครับธนาคารกรุงเทพ085 027 3384นะครับสำหรับคนที่แบบอยากจะช่วย สนับสนุนช่วยให้ผมซื้อเล่มนี้นะครับไม่ใช่เล่มนี้เล่มที่2ที่3ที่4นะครับของหนังสือชุดนี้นะครับจะได้เอามาใช้ในการทำคลิปหรือว่าทำเพจอะไรเงี้ยนะครับ ก็สมทบมาได้นะครับ แต่ว่าก็ย้ำสำหรับคนที่มีกำลังนะครับใครที่ลำบากอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรช่วยกันทางอื่นดีกว่านะครับช่วยติดตามช่องนะครับช่วยแชร์ช่วยโพสต์อะไรเงี้ยนะครับใครที่โพสต์หน้าเพจไม่ได้นะครับหน้า status ตัวเองไม่ได้อาจจะมีญาติมีอะไรไม่พอใจอะไรเงี้ยนะครับก็ อาจจะช่วยส่งกันหลังไมค์ส่งทางแชททางไลน์ทางอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็ช่วยกันเท่าที่ จะมีกำลังมีความสามารถช่วยกันได้นะครับ โอเคทีนี้เนี่ยเล่มนี้นะครับเอาเข้าจริงผมไม่อยากจะเรียกว่าอ่านนะคือผมได้มาแล้วก็ผมมาเปิด เล่นๆหรือใช้คำนี้แล้วกัน เปิดเล่นๆนะครับแล้วก็ เจอประเด็นที่น่าสนใจทันทีนะครับ ก็เลย ได้โอกาสมาทำคลิปนะครับทีนี้เนี่ยนะครับ กุรอานนะครับที่ผมจะพูดถึงเนี่ยนะครับก็คือกุรอาน จาก ซูเราะห์ อัลบากอเราะห์นะครับอัลบากอเราะห์ก็คือซูเราะห์ที่2นะครับก็คือตัฟซีรนี้เขาก็จะแปลเขาก็จะเขียนเรียงไปเลยนะครับจาก ซูเราะห์ที่1ที่2ที่3ไปอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ไล่อายะไปเลยนะอันนี้ก็คือ อัลบากอเราะห์นะครับอายะที่29นะครับ ผมอ่านไอตัวอายะเนี่ยจากในนี้เลยนะครับ เดี๋ยวอ่านให้ฟังก่อนนะครับภาษาไทยนะครับพระองค์คือผู้ที่ได้ทรงบังเกิดสิ่งทั้งมวลในโลกไว้สำหรับพวกเจ้าภายหลังได้ทรงมุ่งสู่ฟากฟ้าและทำให้มันสมบูรณ์ขึ้นเป็น7ชั้นและพระองค์นั้นเป็นผู้ทรงรอบรู้ทุกสิ่ง นะครับประเด็นอยู่ที่การบอกว่าเนี่ยสร้างโลกใช่ไหมนะครับบังเกิดสิ่งทั้งมวลในโลกไว้นะครับแล้วภายหลังนะครับได้มุ่งสู่ฟากฟ้า นะครับอันนี้คือจริงๆถ้าเราอ่านอายะเนี้ยนะครับเราก็เห็นชัดอยู่แล้วใช่ไหมว่าแบบ สร้างโลกก่อนแล้วค่อยไปสร้างฟากฟ้าอะไรเงี้ยนะครับซึ่งเอาเฉพาะตรงนี้ก่อนนะครับเอาเฉพาะตรงนี้ก่อนเนี่ยอันนี้ก็ผิดนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้ความรู้วิทยาศาสตร์ปัจจุบันใช่ไหมครับ โลกเนี่ยมีอายุประมาณ 4,500 4,600 ล้านปีนะครับน่าจะประมาณ 4,500 นิดๆอะไรประมาณนี้นะครับ ในขณะที่จักรวาลเนี่ยนะครับเท่าที่เรารู้เอาเท่าที่เรารู้นะอายุขั้นต่ำเนี่ย 11,300 เรื่อยสักอย่างประมาณนี้นะครับ ล้านปีนะครับเราพูดกันถึงหลักล้านปีนะหมื่นกว่าล้านปีกับ 4,500 ล้านปีนะครับ คือโลกเนี่ย อายุประมาณ1ใน3นะครับเกิน1ใน3นิดๆของอายุจักรวาลอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าในคัมภีร์กุรอานบอกว่า โลกนี้เกิดก่อนนะครับ อันนี้ก็ผิดแล้วนะครับผิดชัดเจนนะครับคือไม่ต้องไปพูดถึงดวงดาวอื่นๆนะครับ ที่อายุโบราณนะครับเอาแค่ดวงอาทิตย์เนี่ยของเราเนี่ยนะครับก็เกิดก่อนโลกนะครับแต่ว่าอาจจะเกิดก่อนโลกไม่เยอะนะครับเป็นแบบไม่กี่สิบล้านปีหรืออาจจะ100 ล้านปีอะไรสักประมาณเนี้ยนะครับผมอาจจะจำตัวเลขแบบเป๊ะๆไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยนะครับ ไม่กี่สิบล้านปีไม่กี่หรืออาจจะ100 ล้านปีอะไรประมาณเนี้ยนะครับ100 ล้านนิดๆอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเทียบกับอายุมนุษย์ก็เยอะใช่ไหมแต่ว่าถ้าเทียบกับแบบ กับดวงดาวกับจักรวาลอะไรเงี้ยก็ถือว่าไม่เยอะอะไรเงี้ยนะครับเกิดก่อนโลกเล็กน้อยนะครับอะไรประมาณนี้นะครับ แต่โลกไม่ได้เกิดก่อนแน่นะครับในขณะที่กุรอานนะครับกุรอานเนี่ยบอกว่า พระเจ้าเนี่ยสร้างโลกก่อนนะครับสร้างแผ่นดินก่อนนะครับแล้วค่อยมุ่งไปสู่ชั้นฟ้านะครับมุ่งสู่ฟากฟ้านะครับ โอเค ผมเข้าใจไปเองหรือเปล่านะครับผมเข้าใจไปเองหรือเปล่านะครับ อิบนุกะซีรว่าไงนะครับผู้รู้นะครับเขาอธิบาย สุเราะห์นี้ว่ายังไงนะครับ ในหนังสือเล่มนี้นะครับเล่มที่1นะครับตัฟซีรอิบนุกะซีรเนี่ยนะครับเล่มที่1หน้าที่205นะครับ อิบนุกะซีรบอกว่าในอายะนี้ชี้ให้เห็นว่าอัลเลาะห์ได้ทรงเริ่มสร้างแผ่นดินก่อนนะครับ ได้ทรงเริ่มสร้างแผ่นดินก่อนหลังจากนั้นก็สร้างชั้นฟ้าทั้ง7นะครับ นี่คือสภาพการสร้างโดย จะเริ่มสร้างจากส่วนล่างก่อนแล้วก็ส่วนบน หลังจากนั้น อะไรเนี่ยนะครับความจริงบรรดานักอธิบายกุรอานได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนในเรื่องนี้เนี่ย อิบนุกะซีรอ้างไปถึงคนอื่นอีกนะครับอ้างไปถึงนักอธิบายแต่ว่าไม่ได้บอกว่าหมายถึงใครนะครับ ผมจะอ่านอีก หน้า206นะครับอันนี้เป็นหัวข้อเลยนะครับเขาตั้งหัวข้อขึ้นมาเลยนะครับอิบนุกะซีรเนี่ยนะตั้งหัวข้อนะแผ่นดินได้ถูกสร้างก่อนชั้นฟ้านะครับเป็นหัวข้อนะครับ เดี๋ยวผมโชว์ได้ไหมเนี่ยมันก็จะกลับหน้ากลับหลังอีกนะ นะครับแผ่นดินได้ถูกสร้างก่อนชั้นฟ้านะครับ มุญาฮิด ได้กล่าวเกี่ยวกับคำดำรัสของอัลเลาะห์ที่มีความหมายว่า พระองค์คือผู้ที่ได้ทรง บังเกิดสิ่งทั้งมวลในโลกนี้ไว้สำหรับพวกเจ้าว่า อัลเลาะห์ได้สร้างแผ่นดินก่อนฟ้า แล้วเมื่อพระองค์ได้ทรงสร้างแผ่นดินนั้นได้มีควันกระจายขึ้นจากพื้นดิน ซึ่งดังกล่าวนั้นพระองค์ได้ตรัสว่า แล้วพระองค์ทรงมุ่งสู่ฟากฟ้าขณะที่มันเป็นไอหมอกนะครับ แล้วก็ ข้อความกุรอานที่ว่าแล้วทำให้มันสมบูรณ์ขึ้นเป็น7ชั้นมุญาฮิดได้กล่าวว่าโดยบางชั้นซ่อนอยู่อีก บนอีกบางชั้นนะครับและพื้นดินก็7ชั้น หมายถึงบางชั้นอยู่ใต้อีกบางชั้นอายะนี้เป็นหลักฐานว่าพื้นดินนั้นถูกสร้าง ขึ้นมาก่อนชั้นฟ้านะครับ ดังเช่นที่พระองค์ได้ตรัสไว้ในอายะต่างๆของซูเราะห์ ฟุซิลัต ที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับคือก่อนหน้านี้ในเล่มนี้เขาอ้างถึงซูเราะห์ฟุซิลัตนะครับแต่ว่าผมจะไม่ไป ลงรายละเอียดตรงนั้นนะครับ อันนี้จะเห็นว่าชัดเจนนะครับ ย้ำนะครับอิบนุกาซิมเนี่ยย้ำแล้วก็อ้างถึงคนอื่นนะอ้างถึงมุญาฮิดเนี่ยนะครับ ที่ได้อธิบายเรื่องนี้นะครับว่า แผ่นดินเนี่ยนะฮะโลกเนี่ยนะครับสร้างขึ้นก่อนชั้น ฟากฟ้านะครับท้องฟ้านะครับซึ่งผิดนะครับผิดแน่นอนนะครับ แล้วที่สำคัญนะอันนี้เนี่ยมีไปแตะนิดนึงนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเรื่อง พื้นดินก็7ชั้น นะครับ อันนี้ไปเอาความรู้จากไหนนะครับ อันนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่ามีบางเพจมุสลิมบางเพจมุสลิมบางเพจเนี่ยนะครับเขาพูดถึง7ชั้นฟ้า7ชั้นดินในความหมายที่ว่าแบบ คือพวกที่เชื่อว่าโลกแบนนะครับเขาไปตีความเรื่องโลกแบนแล้วก็เอาเรื่อง7ชั้นดินเนี่ยนะครับไปตีความเรื่องโลกแบนด้วยนะครับ คือปัจจุบันเนี่ยนะความรู้วิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับโลกเราไม่ได้มี7ชั้นนะครับมีน่าจะ5ชั้นมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ชั้นหินชั้นมันจะเป็นอะไรชั้นดินก่อนใช่ไหมแล้วมีชั้นหินแข็งชั้นหินหนืดอะไรสักอย่างประมาณนี้นะครับลองไปดูได้นะครับใครนับได้ถึง7ก็ลองนับดูนะแต่ว่าเอาเท่าที่ผมจำได้เนี่ยนะครับชั้นดินก็ไม่ถึง7ชั้นแน่นอนนะมีแค่5นะครับ แล้วก็ในตัฟซีรนี้นะครับ อันนี้เป็นหัวข้อเหมือนกันนะแผ่นดินนั้นถูกทำให้เป็นพื้นราบหลังจากสร้างชั้นฟ้า นะครับอันนี้ยังไม่ชัดนะครับแต่ว่าผมว่าก็ เอียงไปทางเรื่องโลกแบนนะครับยังไม่ชัดนะครับ ผมไม่ลงรายละเอียดที่ต่อจากนี้แล้วกันนะแต่ว่าประมาณนี้นะครับเขาพูดถึงแผ่นดินราบนะครับ ซึ่งเดี๋ยวถ้าผมได้อ่านเล่มนี้ต่อเนี่ยนะครับไอ้เรื่องแผ่นดินราบเนี่ยอาจจะปรากฏออกมาเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเฮ้ยมันจะแบบชี้ไปชัดๆหรือเปล่าเรื่องโลกแบนนะครับแต่ว่าอันนี้ก็เริ่มแตะๆหน่อยๆแล้วนะครับแล้วก็มีที่สำคัญมีเรื่อง7ชั้นดินด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวเราค่อยดูกันต่อไปนะครับแต่ว่าเฉพาะคลิปนี้นะครับที่ผมอยากเน้นในคลิปนี้ของโองการนี้นะครับก็คือว่า พระเจ้านะครับกุรอานเนี่ยนะครับ บอกว่า สร้างแผ่นดินแผ่นดินเกิดก่อนโลกเกิดก่อนชั้นฟ้านะครับซึ่งไม่จริงนะครับอย่างน้อยถ้าเราเชื่อวิทยาศาสตร์นะถ้าคุณไม่เชื่อวิทยาศาสตร์อีกเรื่องนึงนะ ถ้าเราเชื่อวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับ ไม่ตรงกับกุรอานแน่นอนนะครับวิทยาศาสตร์ขัดกุรอานนะครับคุณจะเชื่ออะไรแล้วแต่คุณนะครับแต่ความรู้วิทยาศาสตร์ปัจจุบันเราเนี่ยนะครับจักรวาลมีอายุอย่างน้อยหมื่นกว่าล้านปีอ่ะ 11,000 หรือหมื่นเท่าไหร่เนี่ยนะครับ 11,300 หรือแนวเนี้ยประมาณเนี้ยนะครับผมขี้เกียจไปค้นเพิ่มนะครับเอาตัวเลขชัดๆแต่ว่าเกินหมื่นล้านปีแน่นอนนะครับในขณะนี้ที่โลกเนี่ยนะครับ 4,500 4,600 ล้านปีเท่านั้นเอง นะครับ จักรวาลเกิดก่อนนะครับดาวอื่นๆดาวโบราณเยอะแยะนะครับ เกิดก่อนโลกนะครับแม้แต่ดวงอาทิตย์ของเรานะครับก็เกิดก่อนโลกนะครับ ดาวในระบบสุริยะของเราบางดวงนะครับ ก็เกิดก่อนโลกนะครับแต่ว่าก็เกิดก่อนไม่นานนะครับก็ไล่ๆกันอะไรประมาณนี้นะครับแต่มีบางดวงที่เกิดก่อนโลกอะไรเงี้ยนะครับผมจำไม่ได้แล้วว่าดวงไหนบ้างนะครับมีทั้งดวงที่แบบเกิดก่อนเกิดหลังใกล้ๆกันอะไรประมาณนี้นะครับแต่ไม่ใช่โลกเกิดก่อนแน่นอน นะครับแล้วก็ มีดาวโบราณดาวที่แบบ ถ้าเราไปดูเนี่ยมันจะมี ดาวเขาเรียกดาวฤกษ์นะครับที่ระเบิดที่อะไรแบบนี้นะครับที่สิ้นอายุไขเนี่ยนะครับคือดาวพวกนั้นเนี่ย คือนึกดาวฤกษ์ก็คืออะไรคือดวงอาทิตย์เนี่ยนะครับ คือดาวพวกนั้นเนี่ยเกิดมาก่อนนะครับเกิดมาก่อนดวงอาทิตย์แล้วมีอยู่มานานจนมันสิ้นอายุไขอ่ะคุณนึกดูแล้วกันนะครับ แล้วระเบิดแล้วอะไรเงี้ยนะจริงๆใช้คำว่าระเบิดผมไม่แน่ใจว่าในทางวิทยาศาสตร์เขาใช้คำนี้ได้จริงหรือเปล่านะแต่ประมาณนั้นนะครับอันนี้พูดกันภาษาบ้านๆก็ผมใช้คำว่าระเบิดแล้วกันนะฮะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้แล้วอันนี้ผมย้ำอีกทีนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ตีความกุรอานเองนะครับ มีผู้รู้นะครับผู้รู้อิบนุกะซีฟนะครับเขาอธิบายแบบนี้ นะครับถ้าคุณไม่เห็นด้วยเนี่ยนะครับถ้าคุณตีความแบบอื่นนะครับถ้ามีมุสลิมตีความแบบอื่นคุณก็ต้องไปเถียงกับอิบนุกะซีฟนะ ไม่ใช่เถียงกับผมนะอันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะครับไม่ได้ตีความเองนะครับ ผมไม่ได้แปลกุรอานเองย้ำอีกทีนะมีคนแปลไว้แล้วนะครับคำอธิบายก็มีคนอธิบายไว้แล้วนะครับ ผมแค่หยิบมา เทียบกับวิทยาศาสตร์ให้ดูนะครับสิ่งที่ผมทำนะครับโดยส่วนมากของ คลิปที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ผม เอากุรอานนะครับ มาเทียบนะครับกับข้อเท็จจริงทั้งเรื่องวิทยาศาสตร์เรื่องประวัติศาสตร์เรื่องพวกนี้นะครับมาเทียบให้ดูว่า ต่างกันนะครับคลิปนี้ก็เหมือนกันนะครับ วิทยาศาสตร์บอกเราว่า จักรวาลเนี่ยหมื่นกว่าล้านปีนะครับในขณะที่โลกเนี่ย 4,500 กว่าล้านปีนะครับ จักรวาลเกิดก่อนโลกนะครับแต่กุรอานเนี่ยนะครับบอกว่า โลกเกิดก่อนจักรวาลนะครับแล้วถ้าเราดูที่อิบนุกะซีฟอธิบายเมื่อกี้นะครับย้ำหลายรอบมากนะครับที่บอกว่าแบบ แผ่นดินนี้ถูกสร้างก่อนชั้นฟ้าเนี่ยนะครับพูดหลายรอบมากนะครับแล้วเป็นทั้งหัวข้อใหญ่นะครับเป็นทั้ง การบรรยายย้ำเรื่องนี้นะครับหลายรอบแล้วก็อ้างถึงคนอื่นด้วยนะครับ มูยาฮิดเนี่ยนะซึ่งผมไม่รู้จักนะอันนี้บอกตรงๆนะว่าไม่รู้จักนะแต่ว่าอิบนุกะซีฟเขา อ้างถึงนะครับ ก็ถ้ามุสลิมนะครับอยากจะแย้งเรื่องนี้นะครับก็ลองไปแย้งกับผู้รู้นะครับ คุณจะบอกว่าคุณรู้กว่าอิบนุกาซีฟก็แล้วแต่นะครับ โอเคนะครับก็คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับอันนี้ประเดิมหอมปากหอมคอได้หลังจากได้ของใหม่มานะครับแล้วก็ ย้ำอีกทีนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับถ้ามีบัญชีYouTube นะครับรบกวนช่วยกดติดตามช่องนี้นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า ช่วยกันแชร์ช่วยกันโพสต์นะครับก๊อปลิงก์ของคลิปนี้นะครับไปโพสต์นะครับโพสต์หน้าวอลโพสต์ในกลุ่มอะไรเงี้ยนะครับ เท่าที่สะดวกนะครับหรือจะส่งแชทให้กันหลังไมค์อะไรเงี้ยนะครับ เท่าที่สะดวกนะครับก็ ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะทำออกมาเรื่อยๆนะก็แต่ก็เป็นความตั้งใจนะอันนี้ไม่ใช่คำสัญญาไม่ใช่คำรับปากนะแต่บอกไว้ว่าตั้งใจว่าจะทำแบบนี้ก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะทำออกมาเรื่อยๆนะครับอาจจะสัก2อาทิตย์ครั้งอะไรเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ ก็ติดตามช่องนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ